ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับไอหลามอีกแล้วหรือบักหลามนะครับทุกคนสวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวในวันนี้นะทุกคนครับผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะฮะทำการเอาดาบนะครับทุกคน2ดาบคู่โอเด้งใช่ไหมมา VS กับทุกดาบเลยใช่ไหมน้องชาย
ใช่ เกือบทุกดาบเลยพี่
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าดาบนี้เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่านะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่าโอเคแต่ก็ต้องมาดูโอเคครับทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะโอเคครับไปเลย let's go ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการกดผลปีศาจและ game pass ในแบบ Bloxfruits และ King Legacy และมีบริการกดเพชรใน All Star และยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และยังมีกด game pass ใน map อื่นๆอีกมากมายและยังรับฟาร์มของต่างๆใน Bloxfruits อีกด้วยแถมยังมีบริการ Roblox code อีกนะโอ้โหแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เนอะแนะนำเลยนะครับ Crystal Shop อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆเนอะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันมาน้องชายเดี๋ยวนะ
เอ
คือเองไม่มีดาบเลยนะตอนนี้เองไม่มีดาบเลยนะ
เออไม่มีดาบกาวิตี้อะพี่
รอ
ใช่กาวิตี้
เองไม่มีดาบกาวิตี้กับอะไรน้องชาย
ลองซอนแล้วก็จิตติมั้งเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อให้
อ๋อ เดี๋ยวนะที่เองพูดมาพี่ก็ไม่มีหมดเลย
โอเคพี่สุดยอดเลย
<laughs> สุดยอดไปเลยดาบที่เองพูดมาเนี่ยพี่ไม่มีเลยนะตอนเนี้ย
<laughs> เออ
โคตรเจ๋งแจ๋วโอเค ไม่เป็นไรไอ้ long sword นี่พี่ไม่เคยเห็นเลยวะ ไอ้ long sword เนี่ย มันคือดาบอะไรวะ
ดาบที่ดาบจากบอสไดมอนด์นะพี่
งั้นก็ไม่มีหรอกโอเคไม่เป็นไรนะครับดาบที่เราจะไม่มีก็มีพวกแบบไม่มีก็ long sword แล้วก็พวกดาบ gravity นะครับต้องขออภัยด้วยทุกคนดาบพวกนี้ไม่มีนะโอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอามา VS ทั้งหมดแล้วก็ mastery เนี่ยอาจจะไม่ได้ตัน600ทุกอันนะทุกคนอันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่คลาดเคลื่อนแต่ว่าคือเราจะมาดูแบบคร่าวๆเนาะ ว่าดาบไหนมันแรงที่สุดในตอนนี้นะโอเคก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป
ใช่
let's go มาเดี๋ยวลองดาบนี้ก่อนเองฟันธรรมดาแบบไม่ใช้ฮาคีซิว่ามัน damage เท่าไหร่
แป๊บนึงนะพี่ ปึ๊บ
ฟึบเท่าไหร่วะ
2,891
2,891 เลยเหรอ
ใช่แรงมาก
โอ้อันนี้ mastery เท่าไหร่อะน้อง
600ตันแล้วก็อัปเกรดแล้วด้วย
อ๋ออัพมาแล้วนะครับไหนตีใหม่ตีใหม่ ฟึบ
ปึ๊บอันนี้3,300
โอ้ 3,300
ใช่
โอ้โหคือ damage มันไม่เท่ากันใช่ไหม
ก็มาคิด ใช่ถ้าเคลือบฮาคิมันก็จะแรงกว่า
อ๋อเออว่าแรงแรงโคตรเลยทุกคนครับโหแรงจัดเลยอะนะครับโอเคเดี๋ยวเองลองเปลี่ยนเป็นเอมิโยรุใช่ไหม
ใช่มีพี่
เออลองดีลองดีน้องชาย
2,829
ต่างกันอยู่นะ
แรงอยู่นะ
ต่างกัน
ใช่แต่นี้ไม่ได้อัพดาบแล้วก็ mastery ไม่ตัน
เออว่ะเออแต่ถ้าอัพจริงๆนี่โยรุคือดาบที่ดีที่สุดในเกมเลยป่าวะ
ใช่มันแรงมากเลยพี่
เออมันคือดาบเติมไงน้อง อย่าลืมว่ามันคือดาบเติมนะ เออไปเดี๋ยวเราไล่ดาบไปเลยดีกว่ามา ไล่ดาบไปเลยดีกว่า
เทียวต่อไป
โอเค เคียวเคียว เอาดีเอาดี จัดมาดี เคียวเท่าไหร่วะ
2,559
2,559
ใช่
เบาเบาลงมาเออแต่ว่าพูดถึงถ้าเทียบกับดาบเติมนี่ดาบโอเด้งแทบเท่ากับดาบเติมเลยเนาะเออ
ใช่แรงมาก
คือเกมนี้เนี่ยอยู่สายฟรีอยู่ได้มันก็ไม่ได้หรอก <laughs> แรกๆมันก็ไม่ได้หรอก <laughs> อยู่ไม่ได้หรอกนะ
ใช่
เออโอเคไปน้องดาบต่อไปเลยแบบไล่เรียงมาเลยไปนี่ดาบเลย
โอเคนี่สารดาบโซโลพี่
หรอเท่าไหร่วะ
2,900พี่
หัว แรงกว่าดาบคู่เหรอ
แรงโคตรแรงอะพี่
เอ้ยแต่เองเปิดฮาคินี่นาเอ้ยเอาแบบไม่เปิดฮาคิดีกว่าแบบไม่เปิดฮาคิดีกว่าน้องชาย
ใช่
เออแบบไม่เปิดฮาคิลองนี้ไม่เปิดฮาคิเท่าไหร่
โอเคพี่ 2,490
เบาเบากว่าดิเพราะว่าดาบคู่เด้ง2,800
ใช
เออเบากว่านะโอเคต่อไปเลยน้องชายไปเปลี่ยนมอนเปลี่ยนมอนมอนนี่มันตายแล้ว
่
เออ
มี ดาวหนวดขาวพี่
อันนี้วีไหนเนี่ย
V2พี่
โอเคจัดไปเลย
ใช่ไหม เอ๊ะหรือ V1 วะ
V1 V1 V1
V1พี่
เออไม่เป็นไรจัดไปเลยเท่าไหร่
2,000พี่
2,000นี่หรอ โอ้ทำไมน้องหนวดขาวมันกระจอกง่อยๆอย่างวะโอเคเปลี่ยนดาบเลยน้องชายเราไล่ไปเรื่อยๆเลย
ใช่น้อยมาก เอาดาบบิ๊กมัมแล้วกันพี่
ตอนนี้ เออจัดดิ ไป
ปึ๊บ2,300พี่
2,300อุ้ยตอนนี้คือยังไม่มีดาบไหนสู้ดาบโอเด้งได้เลยเนี่ยถ้าแบบว่าสายฟรีนะแต่ว่าคือโยรุเนี่ยมันสู้ได้ไงโยรุอ่ะ
ใช่
เอออันนี้ต่อดีน้องชายต่อเปลี่ยนดาบเลยน้อง
กลับเป็นดิสปึ๊บ2,200พี่
คาเวนดิสเหรอ
ใช่
ของพี่2,400อ่ะ
อ๋อของพี่แรงกว่าผมอ่ะ
มาร์น่าจะเยอะกว่าด้วย
ใช่
เออแต่ว่า2,000 ของพี่2,400แต่ก็ไม่เท่าดาบโอเด้งเนาะดาบโอเด้ง2,800เนาะ
ต่อไป
เออ
ใช่
ต่อไปเลยน้องชาย
เยรู้จิ๋วแล้วกันพี่
จัดไป ปึ๊บ
2,269ไม่เบาจังนะ
โอ้ โคตรเบาเลย
ใช่อันนี้ mastery ตันเลยนะเนี่ย
โอ้โคตรเบาอ่ะ โอ้จบแล้วโอเคดาบต่อไปเลยเอ็งไปเรื่อยๆน้องเอ็งค่อยๆเรียงลงมาเลยมันจะได้ไม่งงเว้ยเออเอ็งเรียงลงมาอยู่ใช่
โอเค ดาบรอดาบรอพี่
เออจะไป
ปึ๊บ 2,276พี่
ก็ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยแรงนะ
ก็ ใช่แล้วเอานี่โพวีหนึ่งโพวีหนึ่งเนี่ย
เอาดีจะไป
ปึ๊บ1,920
โอ้1,900เชี่ยโอ้โพก็กระจอกอ่ะโพก็กระจอกอ่ะ
แล้วมา
โอเค
ต่อไปโพวีสองพี่
เออจะไป
ปึ๊บ2,500
เออได้อยู่ก็ยังแรกกว่า1,900อ่ะเออ
เอาเลนโงคูแล้วกันต่อไป
เอาไป
ปึ๊บโอ้2,400ก็ใช้ได้
อุ้ย 2,400เลยเหรอเรนโกคุไอ้มาตันปะ
ไม่ตันพี่
ของพี่ตันแล้วก็อัปเกรดมาแล้วปึ๊บ2,600
โอ้แรงอยู่
ประมาณนี้ประมาณนี้ก็แรงแรงแรงเรนโกคุนี่เป็นดาบฟรีที่แรงต่อไปเลยน้อง
ดาบแชงคูด
จะไป
เรียกโอ้1,800
เท่าไหร่นะ
1,800
อันนี้วีไหนเนี่ย
อันนี้มีสองไหมพี่
โอ้ไหนเขาบอกเป็นดาบที่แรงที่สุดในเกมไงวะ
มันแรงเพราะ skill พี่
โอ้จบแล้ว
skill ล้วนๆเลย
โอ้จบแล้วจบแล้วนี่แน่ตายซะไอ้ไก่ต่อไปอ่ะ
ต่อไป เอาสั่งใดพี่สั่งใด
จะไปสันไปจะไป
2,200
2,200 เองเหรอ
ก็ใช้ได้ นี่ซูชุยซูซุยมาตัน
ซุย
เปี้ยง2,300ก็ใช้ได้อยู่
ก็ใช้ได้อยู่
มา
ต่อไปเลยน้อง
มาต่อไป หอกคาตาคุริแล้วกันพี่
ได้
2,500
อุ้ยได้อยู่นะ
โอ้แรง
เอาเรื่องไอ้เหี้ยแต่กูเคืองไอ้อะไรวะโพวีหนึ่งวะเหี้ย1,900
แรงแรง
เฮียต่อเลยเนาะ
ซูชิตะพี่
ตัวชิตาจะไป
เปียกอุ้ย2,500
2,500เลยเหรอ
แรง
อุ้ยได้นะ
ได้แรงอยู่
โอเคต่อไปเลย
ต่อไป วันโดพี่
วันโด
ใช่2,200
2,200เฮ้ยมันเบาจังวะพวกเนี้ย
ใช่เบามากเอายามะดาบนี้แรงชัวร์พี่2,500ได้อยู่
ได้อยู่แต่ก็ยังไม่เท่าโอเด้งคือตอนเนี้ยโอเด้งนี่คือนำโด่งเลยนะถ้าเทียบกระดาษที่แบบหาได้เนาะ
ใช่
โอเคต่อเลยน้องชาย
เออเอออันนี้หอกเจ้าทะเลโอ้โหยังไม่ได้ฟาร์มาสเลย
<laughs>
อ่ะอุ้ยยังไม่ได้ฟาร์มาส2,200เลยเหรอ
ใช่หรอเฮ้ยถ้าฟาร์มัสจะไม่ 2,500เลยอาตีไปประมาณ2,400
แรง ใช่
2,500เนาะ
ใช่ใช่
เออตีประมาณ2,400 2,500หอกเจ้าทะเลนะครับโอเคต่อไปเลย
อันนี้ดาบคู่ของใครวะลืมแล้ว 1,600โอ้งองอยอย่าง
1,600 เฮ้ยมาจากโลกแรกหรือเปล่าวะมันเป็นงองแงงหรือโลกสองวะ
น่าจะโลกแรกวะพี่งองง่อยแบบเนี้ย
เออมันดูงองแงงว่ะ
ใช่เอามาแป๊บซาโบพี่
แป๊บซาโบ
ปุ๊บ โอ้1,400โอ้
1,400 โอ้
โหทีเดียวเลย
โอ้ยโคตรจบเลยพี่ตีเองพี่เข้าแค่2,100นะตีกับมอนเข้า2,600
โอเคพี่
ไปต่อเลยน้อง
แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่มันเปลี่ยนดาบไม่ได้พี่ตีผม
อ๋อ I'm sorry ไปแอร์ไลน์ดีกว่าน้องชายพี่ลืมแอร์ไลน์เองว่ะแอร์ไลน์แล้ว
โอเคพี่โอเคแป๊บนึงนะพี่
เฮ้ยผมลืมแอร์ไลน์น้องนะไป
โอ้
ได้ยังหรือยังไม่ได้
ยังไม่ได้พี่
อ๋อเราอิงเข้าไปทายเหรอ
ใช่ต้องรอหายเลย
I'm sorry bro หายแล้วหายแล้ว
มาได้แล้วพี่
มาได้แล้วได้แล้ว
โซเคนโอ้ถ้าถือโคตรเท่อะลองปั๊บโอ้1,700
จึ๊บ โอ้ตาถือไม่ได้ช่วยนะครับ
โซเคน
ถ้าถือไม่ได้ช่วยนะครับ
เออ มาไอหอกอะหอกของใครอะโฮดี้วะไม่รู้อะ ดู1,700โคตรเบา
โคตรกระจอก
เออเอออันนี้ดาบอะไรอะวอร์เดนอะ
มาดิเหรอเอาดิ
ไม่รู้อะ อุ้ย1,500
1,500ทำไมมันเบาจังวะแต่ละอันอะ
ดาบจากโลกหนึ่งอะพี่เบาอยู่แล้ว
ไล่ต่อเลยน้องชายไล่ไปต่อเลย
อันนี้ของใครวะ
ฮะ
อันนี้ก็บอกใครโดย
ไคโดเทียม
พันเดียวโอ้
ฮะ
สุดสุดเลยพันเดียว
1,000โอ้ยเลิกเล่นไปวะ1,000เนี่ย แต่ของพี่ไม่เยอะเลยว่ะพี่ต้องไปตามล่าแล้วตั้งแต่โลกหนึ่ง
โอ้ โอ้โอเคพี่
เชื่อไหมว่าพี่ไม่มีบีเอ้ยมีบีสโตมีเนี่ยนึกว่าไม่มี
โอ้อัน
แต่พี่จะไปไล่แบบฟาร์มาร์ด้วยตั้งแต่โลกหนึ่งไล่มาทำโพ V2 โพยังไม่มีเลยนะเนี่ย ร้านเนี้ย
โอ้พี่ เออเอออันนี้ดาบอะไรอะดาบของอาลองป่ะใช่
ไม่ใช่
ดู
น่าใช่อยู่เอาดิตีดิ
1,300
อุ้ยก็แรงกว่าไอ้ 1,000อ่ะ
1,300 ใช่แรงกว่าไอ้พันเนี่ยโซโลจีนแดงพี่
ดาบโซโลจินแดง
เปียง 1,200
1,200
1,200
ก็เรื่องอยู่นะเฮ้ย3ดาบที่ยังใช้พี่ยังไม่มีเลยอะ
โอเค เอ้ย
ที่ซื้อโลกหนึ่งอะ
เอ้ยดาบอะไรอ๋ออ๋อเคียวเคียวเคียวเกี่ยวข้าวปึก2,400ทำเป็นเล่นไป
เท่าไหร่วะ อ๋อดี เฮ้ยนี่มันได้จากโลกสองไม่เหรอ
ใช่ทำเป็นเล่นไป เออเออผมว่าโลกสามโลกสามพี่โลกสาม
โลกสามมันเลยแรง โอเค
โอ้โหทำเป็นเล่นไป
อะไรต่อ
ต่อไปก็ <laughs> ดาบ5,000ดาบ 5,000พี่
ไหนวะ เฮ้ยไหน
เนี่ย
ดูดิเฮ้ยเนี่ยของแท้เลยจัดดีจัดดี
เปี้ยง800
<laughs> กูเห็นกูเตรียมใจตั้งแต่เลือดไม่ลดแล้วกูเตรียมใจตั้งแต่ตีแล้วเลือดไม่ลดแล้ว damage ไม่น่าถึงพัน
เนี่ยดาบคู่โอเด้งพี่เนี่ยดาบคู่โอเด้ง
โอ้ยเอาดีเอาดีน้องเอาดี
เปี้ยง900โอเคก็แรงขึ้นมานิดนึงอ่ะ
<laughs>
ท้อพี่
โคตรกระจอกอ่ะ
มา พี่ ดาบ5,000
เอาดิ
เปี้ยง800เท่ากันเลย
เฮ้ยคุณน่าสงสารเลยเหลืออะไรบ้าง
ไป หมดแล้วพี่
หมดแล้วเหรอถ้าสรุปนี่ก็คือแบบว่าเหมือนแม่งไล่เรียงเลยเนาะคือโลกหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นดาบที่ยังเบา
ใช่
แล้วก็โลก2ก็เริ่มแรงโลก3จะเป็นแรงมากนะครับคือมันจะเป็นเกรดแต่ว่าคือบีเซนโตเนี่ยถึงจะได้จากโลกหนึ่งแต่ว่าเกรดก็คืออยู่ช่วงโลก2โลก3เลย บีเซนโตนี่แรงขึ้น
ใช่
2,000 นะครับแต่คือดาบที่ตอนนี้ที่ดีที่สุดนะครับโดยที่แบบไม่เติมก็น่าจะเป็นดาบโอเด้งนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงดาบที่ดีเลยตอนนี้น่าจะเป็นโยรุ
ใช่
damage แรงถ้าสมมติว่าเองอัปเกรดขึ้นมาแล้วก็ mastery ตันน่าจะแรงไหนเองลองไปฟันดิว่า mastery ตอนนี้เองเท่าไหร่เพราะว่าโยรุพี่น่าจะ600มั้งโยรุพี่600แหละ
แรงมาก ของผม447อะพี่
เองลองไปฟันดิว่าได้เท่าไหร่เอาแบบไม่เปิดฮาคิไม่เปิดฮาคิ
แป๊บ โอเคพี่ เปี้ยงได้2,400พี่
ปึ๊บพี่2485ว่ะ เองอ่ะ
ห่างกันไม่เยอะดาบแต่อันนี้ดาบโบเด้งมันอัพแล้วด้วยมัน2,800อ่ะ
ถ้าอัพขึ้นมาก็น่าจะเป็น2,600 2,700
ใช่
แต่เอ้ยดาบเอ้ย
ดาบโอเด้งน่าจะแรงที่สุด
โอเด้งอาจจะแรงที่สุดนะ
น่าจะแรงสุดในเกมนะ
พูดถึงเนี่ยอัพพี่ตีก็ได้แค่
แต่
2,485 ถ้าอัพขึ้นมา damage เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์วะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะขึ้นไปประมาณ 2,600 2,700 หรือเปล่าก็ยังไม่ได้อัพเหมือนกันก็ยังไม่แน่ใจแต่เปิดนี่ดาบโอเด้งแรงสุดในเกมเลยเนาะ
เออไม่รู้ ใช่
แต่
แต่ก็ไม่แน่มันมีสามดาบโยรุอ่ะพี่
เอ้ยสามดาบอันนั้นแรงอันนั้นแรงที่สุดแล้วอันนั้นอ่ะเอ้ยเอ็งลอง
อันนี้
skill โอเด้งดีว่ามันเท่าไหร่วะพี่อยากรู้ว่าเอ็งลอง skill โอเด้งให้หน่อยดิ
skill หนึ่งวะพี่แบบกดค้างเลยป่ะ
skill หนึ่งกว่าครั้งเลย ได้ damage รวมเท่าไหร่
เฮ้ย โอ้5,900
หรอ
โหใช่ 5,900
โยรุ 5,900เลยเหรอ
ใช่
โหเดี๋ยวพี่ลองก่อนนะเดี๋ยวพี่ลองชาร์จโยรุแล้วตีตัวเดียวก่อนแป๊บนึงตีนี่ให้ตายก่อน ถ้าโยรุปุ๊บชาร์จปุ๊บปุ๊บ 4,200 เองอุ้ยโอเด้งน่าจะแรงสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย
เราดู ulti พี่อยู่เฉยอยู่เฉย เดี๋ยวเราดู ulti ดาบโอเด้งแบบไม่เปิดไฮคีนะ
แป๊บนึงนะเมื่อกี้ไม่ได้ของ drop มาด้วยวะอะไรก็ไม่รู้
ไอเหล็กมั้ง
เหล็กแหละใช่ ไหนอยู่ไหนวะ
เนี่ยด้านบนพี่เราดูผมยกพุ่งจากด้านบนลงด้านล่างพี่
เอาเลยน้องจัดเลย
รอดูมันเกิดก่อนรอมันเกิดก่อน
โอเคได้จะไป
เตรียมนะ เตรียมละมาสามสองหนึ่ง เปี้ยง โห 5,300
เท่าไหร่ 5,300 มา
5,300
ลองนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่งตีนะปึ๊บอันนี้ก็แค่ 4,300 เองห่างกัน1,000อ่ะไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
ห่างกันเป็นพันเลยอ่ะโคตรแรง
แต่ถ้าพูดถึงถ้าใครใช้ combo ดาบโอเด้งโดนก็โหดนะแต่มันใช้ยากใช่ไหม
ใช่ค่อนข้างใช้ยากอยู่ค่อนข้างอยู่พี่
เพราะว่าดู skill นะคือมันต้องให้โดนอ่ะมันเป็น skill ที่แบบว่าต้องอยู่ในวงมันเท่านั้นอ่ะ
ใช่แต่ถ้าโดนตายแต่ถ้าโดนทำไม่รอดพี่
เนี่ย สองทีอ่ะสอง combo อ่ะแต่มันต้องชาร์จใช่ปะล่ะ
เอาที่จริงไม่ต้องชาร์จก็แรงอยู่แต่ชาร์จมันจะแรงกว่าพี่
แต่ก็เล่นยากอะเนาะคือของดีก็ต้องแลกมาอากาศอะไรที่มันแบบยากๆอ่ะอันนี้ปุ๊บ 4,200 36ถ้าไม่ชาร์จจะเท่าไหร่วะเดี๋ยวลองดู ของพี่นะ เมื่อกี้ 4,200 36 ใช่ไหมแต่ถ้าพี่ไม่ชาร์จ ปึ๊บ 4,200 เอาเท่ากันนี่ไม่ต้องชาร์จก็ได้นี่หว่า
เออ
ชาร์จเพื่อ
เดี๋ยวดูดาบโอเด้งเราดูดาบโอเด้งผมแบบไม่ชาร์จนะ5,300ก็ไม่ต้องชาร์จนี่หว่า
ไม่ต้องชาร์จใช้ไปเถอะนะครับโอเคทุกคนครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้บทสรุปก็คือดาบโอเด้งตอนนี้สำหรับผมคือดีที่สุดในเกมใน damage นะในด้าน
ใช่
damage นะแต่ถ้าด้าน PVP อันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่พูดถึงในความแรงตอนนี้นะผมว่าน่าจะโอเด้งแรงสุดถึงโยรุจะอัพมาแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะสู้โอเด้งไม่ได้นะครับหรือสู้ได้ทุกคนลองคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนะแล้วทุกคนอยากคิดว่าดาบไหนนะครับดีที่สุดในเกมหรือแรงที่สุดในเกมลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่กดเรียกขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม